สวัสดีครับนี่จากร้านจอ Android นะครับ ก็ ดูที่มือผมนะครับ ก็คือลูกค้าที่มีปัญหาเรื่อง ปุ่มปุ่มแท็บเนี่ยข้างจอนะครับ มีสองกรณีครับก็คือเพี้ยนมาจากโรงงานกับ ใช้ไปนานๆก็เพี้ยนนะครับ ก็ตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าด้วยตัวเองได้มีปัญหาอะไรก็ ตั้งค่าได้เลยนะครับ เข้าที่ตั้งค่า แล้วเข้าไปที่การตั้งค่าจากโรงงานนะครับ ก็หนึ่งสองสามสี่เฉพาะรุ่นนี้นะครับ อีก รหัสก็ถามทางร้านได้เลย แล้วเข้าไปที่แตะ ปุ่มการเรียนรู้เนี่ยครับ ก็เข้าไป วิธีตั้งค่าเนี่ยก็คือให้กดเริ่มไปเลยนะครับ กดเริ่มไปนะครับ กดเคลียร์ก่อนก็ได้ครับ กดเริ่ม ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็กดไป ปุ่มแรกนะครับ คือปุ่มเปิดปิดนะครับ ปริมาณลบก็กดลบนะครับ ปริมาณบวก กดบวก ปริมาณกลับกลับ จากนั้นให้กดคำว่าจบนะครับ นะครับ แล้วก็มาเทสกันนะครับ เอากดลบนะครับ บวกก็บวก ลบลบ นะครับ รูปบ้าน นะครับ ส่วน ลูกค้าทำตามนี้ก็ จะ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ